แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตเตรียมรับเงินเยียวยาคนละ ห้าพัน บาทโอนรอบถัดไปในวันที่ เก้า มีนาคมนี้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูโฆษกประกันสังคมแจ้งอัปเดตข่าวการโอนเงินรอบที่ผ่านมาจำนวนกว่า สองหมื่น คนนะคะ และเตรียมรับเงินเยียวยารอบต่อไปคือรอบที่ เจ็ด ซึ่งจะมีการโอนในวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์สามารถเช็คสิทธิ์ล่าสุดของตนเองได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เฉพาะกลุ่มคนทำงานกลางคืนนะคะ รับเยียวยาคนละ ห้าพัน บาท ไปฟังโฆษกประกันสังคมสรุปให้ฟังอีกครั้งค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคนบันเทิงนะคะ เมื่อคืนเงินเข้าแล้วตั้งแต่ตีหนึ่ง สองหมื่นกว่าคนนะคะที่มีสิทธิ์นะคะ แล้วก็ถ้าใครตรวจสอบสิทธิ์แล้วว่ามีสิทธิ์แต่เงินไม่เข้า ท่านต้องไปตรวจสอบว่าท่านผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนหรือเปล่านะคะ แล้วบัญชีท่านมีปัญหาหรือเปล่านะคะท่านต้องไปตรวจสอบนะคะ เพราะสำนักงานประกันสังคมเราพร้อมจ่ายค่ะ